ค่ะเพื่อนๆวันนี้ศิระเลาะรอบบ้านนะคะ พาเพื่อนๆมาชม <coughs> ขอโทษค่ะ มาชมดอกปีบนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ต้นเขาไม่สูงมากเนาะ ก็ใช้บันไดปีนนะอ๋อ เอ้ยใช้เก้าอี้ค่ะ <laughs> โทษที ใช้เก้าอี้ปีนได้ นี่ ก็เพิ่งเคยเห็นแบบจะๆเหมือนกัน อันนี้อยู่ข้างบ้านนะคะ ดอกเขาก็จะเป็นช่อๆอย่างนี้เนาะ เป็นก้านยาวๆเนาะ นี่ อันนี้เป็นสวนของ ตากับยายนะคะ ตอนนี้เสียไปแล้วก็เหลือลุงกับป้าเนาะ นี่ค่ะดอกปีบ นี่คือใบ อีกหน่อยต้นก็คงจะโตมากๆอะ แก่ละ นี่ดอกตูม